ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจ Facebook เอ็มคนล่าฝันทุกคนด้วยนะครับผม พามาชม ธรรมรัฐการช่างนะครับผมทีมงานอยู่ดีรถเกี่ยวนะครับผมลงเกี่ยวข้าวนาปรังนะครับผม สวยที่สุดนะครับผม ต้องใช้คำนี้เลยนะ ข้าวนะครับผมข้าวนี่แหละข้าวนานี้เลยนะสวยที่สุด ที่เคยเห็นมานะ เป็นข้าวนาปรังนะผม เพื่อนๆสังเกตดูข้าวที่ไหลข้างบนนะครับนี่เลยคุณนะครับก็โอ้ ต้องใช้คำว่าสวยที่สุดนะครับ เพราะว่าตั้งแต่เกี่ยวมานี่ยังไม่เจอข้าวไหนสวยเท่านี้นะครับ แน่นเอียดนะครับผม นอโอ้ ได้กบใหญ่นะเพื่อน โชว์โชว์โชว์ เออ ต้องอย่างนี้ต้องโชว์ก่อนนะผมกับข้าวมื้อเย็นนะผม ข้าวมันสวยมันอุดมสมบูรณ์แน่ <laughs> โอ้กระปู กระปูก็มีนะผม ปูใหญ่จัดนะกบตัวนี้นะครับ ใหญ่มากเกือบเท่าแม่พันธุ์ของผมนะผม ตัวแม่พันธุ์ของผมก็ประมาณประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ ฟักแล้วเป็นตัวแล้วมีขาแล้วนะผมก็พร้อมขายแล้วนะครับใครสนใจก็ ตัวละบาทนะผมลูกกบนะครับ นี่นะแม่พันธุ์ก็ ใหญ่กว่านี้หน่อยนะครับตัวนี้ก็เกือบเกือบเท่าแม่พันธุ์ผมนะ เป็นกบนาธรรมชาติเลย เนื้อแน่นๆโอ้แต่ว่าข้าวตัวนี้สวยจริงครับเพื่อน แน่นเอียดเลย นี่ให้ดูใต้ต้นนะครับผม นี่นะครับ นี่เป็นใต้ต้นนะครับยังขนาดนี้นะ นู่นนะตรงรถเกี่ยวเพื่อนอู้ เพื่อนๆดูข้างบนนะครับผมสังเกตเนี่ยไกลเสียเหลือเกินนะ ไหลยิ่งกว่า น้ำประปาอีก โอ้ทำนาได้สวยมากเลยยายดิ เอานะครับมาแล้ว เนี่ยนะครับผมช่วงนี้แหละ เพื่อนๆดูนะครับผม โอ้ย ข้าวแน่นนะครับผมข้าวแน่นแล้วเม็ดข้าวก็เต็มดีนะครับผมไม่รีบนะครับ นู่นเพื่อนๆดูข้าวไหลข้างบนนะครับผม อุ้ย ถ้าเป็นกระสอบนี่ จับกระสอบกันไม่ทันนะครับถ้าเป็นข้าวแบบนี้นะ ปลายต้นโพนะครับ โอ้ ไม่แปลกใจนะผมที่รถเล็กเขาจะ คัดข้าวไม่ทันนะครับ คัดข้าวไม่ทันแล้วก็ทำให้เอ้ยมันส่งข้าวไม่ทันนะครับทำให้เม็ดข้าวติดท่อนะครับ มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะ นี่ดีว่าท่อใหญ่นะผมส่งสบายนะครับ เอานะผมมาแล้วนะ ทำรัดการช่าง อ๋อ โอ้ สวยมากครับข้าวนี่ ภาพก็ไกลๆหน่อยนะครับผมซูมเข้าไปนี่รู้สึกว่าภาพจะแตกนะครับ เอานะครับผมมาแล้ว เห็นข้าวเต็มอุ้มแล้วนะครับเพื่อน ข้าวบนอุ้มนะครับผมเห็นข้าวโผล่ขึ้นมาแล้ว แป๊บเดียวเองนะ ถ้าแปลงนี้ได้สองอุ้มก็จะได้ เท่าไหร่นะห้าตันนะครับ ประมาณห้าตัน ห้าตันพื้นที่นี้อยู่ประมาณ สี่ไร่หรือเปล่านะถึงหรือเปล่า นะครับประมาณนั้นแหละประมาณสี่ไร่นะครับ โอ้ไหลดี กระปูก็เยอะนะครับผม นี่เลย <laughs> เจ้าของเดินจับปูนะครับ ข้าวไหลยังยิ่งกว่าน้ำประปานะครับผม เพิ่งเพิ่งเห็นจริงๆนะครับนาแรกจริงๆเลยแหละนะครับที่ข้าวดีขนาดนี้นะ คือกล้าพูดได้เลยนะครับ ทำนาได้ดีมากนะครับผมสำหรับเจ้านี้นะ เจ้าอื่นนี่ว่าสวยๆดีๆทั้งนั้นนะ มาเจอเจ้านี้นี่โอ้โห สงสัยเขามีสูตรครับ <laughs> อ๋อ
จับกระรอกหน้ากระรอกกระรอก
เต็มอุ้มเป็นที่เรียบร้อยนะผม เราจะเอาข้าวไปเทนะผมนี่เลยนะที่นั่งผม โอ้นิ่มนะครับ โอ้เจ้าของนานะผม ข้าวดีจัด เอาละผมอุ้มแรกนะผมใช้เวลาประมาณ ไม่นานนะผมประมาณสามสิบนาที ถึงหรือเปล่านะบางทีอาจจะไม่ถึงนะครับ ผมก็ไม่ได้จับดูเวลาด้วยสินะก็ประมาณน่าจะประมาณนั้นนะครับผม
แล้วมันแล้วนะ วางขนาดนั้นแหละ
พามาดูรถอัดบ้างนะผม รถอัดคูโบต้าเจอฟางรถใหญ่นะผม ถ้าฟางรถใหญ่นี่จะเป็นตู้ใหญ่นี่จะพอดีนะครับ <laughs> ดินแฉะๆด้วย แต่ตู้คูโบต้าก็จะเบาเบาหน่อยนะผมก็ตอบโจทย์อยู่นะ ถ้าเอามาใช้แบบ ดินไม่แห้งเท่าไหร่นะครับ พอพอไปได้นะครับ <laughs> กลุ่มแรก อากาศก็ร้อนมากนะผม ไม่ใช่ไม่ใช่ร้อนธรรมดา เอา <laughs> ดินยังไม่แห้งนะผม แอล สามหกศูนย์แปดนะผมลากตู้อัด โอ้ อ้อ อ้อ โอ้ใช้ได้เลยครับผม แอล สามหกศูนย์แปด คันนี้ แต่รู้สึกว่าจะไม่เดิมนะผม มีเสียงเทอร์โบออกมาเหมือนกันนะ ไปแล้ว เอาเดี๋ยวเรามาดูคันนี้ต่อนะครับผม โอ้หมดอุ้มพอดีนะครับผม โน่นนะครับไม่ธรรมดานะ หนึ่งอุ้มไม่ใช่ไม่ธรรมดาถ้าสามอุ้มนี่เต็มแบบพูนเลยนะเต็มพูนคันนี้เลยนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ถามเจ้าของว่าได้กี่ตันนะครับ โน่น หนึ่งอุ้มสองตันห้านะครับ ไป ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ